โย่สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราก็เจอไอ้หนุ่มทุ่งพญาหมี จริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยู่ทุ่งพญาหมีหรอกเขาอยู่บ้านสันสลีแต่ผมไปเรียกทุ่งพญาหมีไหนๆก็ไหนๆละจริงๆหลายๆคลิปเนี่ยผมก็เอาคลิป เจ้าของเนี่ยไปลงอยู่ ในชื่อขี้หูแฉะแล้วตอนหลังเนี่ยผมจะแบ่งแยกคนไปเลยไงขี้เกียจเป็นขี้หูแฉะขี้หูแช่ เพราะจะแบ่งเป็นชื่อคนชื่อคนไปแล้วก็ เวลามันเอามารวมหรือเอามาตัดต่อหรือเวลาหามันจะง่ายอะครับ ก็เมื่อวานเป็นวันที่4วันเสาร์อ่ะผมนั่งเชียร์วอลเลย์ใจผมจะขาดแน่ สาวไทยแพ้ สาวเบลเยียมไป แบบทั้งที่น่าจะชนะเหลืออีกนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าเรา อย่างว่าฟ้ามันกำหนดมาแล้วอยู่ๆนักกีฬาเราก็บาดเจ็บ2คนรวดอะ ในช่วงที่สำคัญเราก็ เสียแต้มที่สำคัญอย่างเงี้ยแหมมันเป็นแต้มที่เกิดโมเมนต์และทำให้โมเมนต์ทางเบลเยียมกลับมาและปกติเบลเยียมจะมีตัวทำคะแนนอยู่คนเดียวก็คือเบอร์3แต่วันนั้นเบอร์7เบอร์14เบอร์อะไรไม่รู้โอ้โหอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาทำคะแนนกันหมดอะ แล้วสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ เบอร์3เขาแรงไม่หมดอ่ะมันสุดยอดมาก แล้วการเสิร์ฟ2ลูกสุดท้ายในเซตที่5ของเบอร์3กดดันจนตัวรับเราที่ประวานเนี่ย ไม่สามารถรับได้อ่ะแบบเสียดายมากๆ คืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราก็จะ ลบอาถรรพ์ที่ไม่เคยชนะ เบลเยียมในรายการนี้ได้เนี่ยให้มันหมดไปอ่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็แพ้โชคชะตาอยู่ดีอะครับ สมาธิเล็กๆน้อยๆนี่ก็มีส่วนสำคัญเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยการที่จะต้องแข่งสัปดาห์ละ4นัดแล้วแข่ง3สัปดาห์ติดเนี่ย ผมดูแล้วว่า ถ้าเป็นทรงเนี่ยเราจะยืนระยะได้นานขนาดไหนเท่านั้น เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการชนกันไม่ใช่เกิดจากการเล่นหรือว่าออกแรงแล้วกล้ามเนื้ออักเสบนะครับแต่ว่าเราชนกันด้วยอุบัติเหตุชนกัน2ครั้งบาดเจ็บไป2คนเนี่ย อีกคนหนึ่งลงมาเล่นต่อได้อีกคนเล่นต่อไม่ได้โดยเฉพาะทัดดาวนึกแจ้งเนี่ย เล่นต่อไม่ได้ครับทัดดาวนึกแจ้งเป็นตัว middle เป็นตัวบอลกลางบอลเร็วแล้วก็เป็นเหมือน middle block อะครับเป็นคนไล่บล็อกดีและไล่เก็บบล็อกเก็บเนี่ย2คนกับหทัยยา พอทัดดาวออกไปเนี่ยคนที่ลงมาทดแทน2คนเนี่ย เด็กชื่ออะไรนะไอซิเลียพรบุญเลิศอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นสองพี่น้องตัวหนึ่งเป็นคนพี่เป็นตัวเซตคนน้องเป็นตัวบอลกลางที่จะเป็นตัวไล่บล็อกและบอลเร็วเนี่ย เขาก็เล่นได้ในระดับแค่ไอ้วอลเลย์บอลลีกไทยอะครับแต่มันไม่ใช่ระดับโลกแล้วก็ไม่มีประสบการณ์นี้ เขาก็เลยยังขาดประสบการณ์อยู่บ้างมันก็เลย มันยากอะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องให้เขาเก็บเลเวลหรือว่า ผมจะพูดไงดี ให้หาประสบการณ์ในสนามจริงเนี่ยนะครับเพราะว่า มันไม่มีตัวเล่นแล้วไงครับไม่มีตัวเล่นก็เลยต้องใช้เขา เทคนิคที่เอาบอลกลางไปไล่บล็อกเนี่ยคนที่จะไล่บล็อกได้นอกจากเล่นบอลเร็วแล้วต้องอ่านได้เกมอยู่ตลอดนะครับวิธีอ่านเกมในสมาธิต้องสูงมากครับ ขณะที่เด็กใหม่เนี่ยลงไปก็ตื่นสนามอยู่แล้วตื่นเต้นกับเกมตื่นเต้นกับอะไรแล้ว พอสมาธิจิตใจไม่นิ่งเนี่ย มันจะเห็นทุกอย่างเนี่ยเร็วไปหมดแต่ถ้าคนจิตใจที่สภาพนิ่งๆนี่นะเขาจะเห็นทุกอย่างแบบ มันเหมือนภาพ slow motion เหมือนภาพช้าครับ แล้วเวลาเขาทำอะไรตรงนี้ถ้ามันมีสมาธิเขาอ่านเกมออกหมดครับอ่านปฏิกิริยาร่างกายคู่แข่งเหมือนกับทำนายได้เลยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย คนพวกนี้เขามีปฏิกิริยาที่รวดเร็วครับ เหมือนนักมวยครับ เขาไม่ได้แบบว่าเคลื่อนไหวเร็วกว่าคุณนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาอ่านการเคลื่อนไหวของคุณได้เขาถึงหลบก่อนที่คุณจะปล่อยหมัด มันก็เลยดูเหมือนว่าเขาหลบเร็ว ตอนนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ พูดถึงแล้ววันนี้เย็นนี้จะต้องเจอกับจีน กว่าคลิปนี้จะออกก็เป็นวันที่6อะครับแต่วันนี้วันที่5มิถุนายนวันอาทิตย์ที่5มิถุนายน2565ครับ ก็ขอภาวนาว่าเจอกับจีนวันนี้ก็หวังว่า จะ <coughs> เก็บเซตจากจีนได้สักเซตหนึ่งก็ยังดีครับ ถึงแพ้มันก็ไม่เป็นไรขอเก็บให้ได้สักเซต หรือว่าทุกเซตถึงจะแพ้ 3-0 ก็ขอให้เก็บได้เกิน22แต้ม ซึ่งผมตั้งเป้าไว้แค่นั้นครับด้วยสภาพทีมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ มีคนถามผมว่ามีให้ความหวังกับชุดนี้ว่าจะไปโอลิมปิกได้ไหมผมบอกว่าได้เขาบอกถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ผมตอบได้ว่า 55% ถ้าทุกอย่างไม่มีโชคร้ายเหมือนครั้งนี้นะครับ แต่ครั้งนี้ก็ดีมันได้เป็นบทเรียนก่อนที่เราจะไปคัดโอลิมปิกกันนะครับ โอลิมปิกหลายๆครั้งเราพลาดแบบ ต้องยอมรับว่าพลาดแบบที่เราเองเนี่ย แพ้เพราะกติกาแพ้เพราะ คือไม่อยากพูดเรื่องเก่าพูดแล้วมันชี้ช่ำอ่ะ เจ็บใจมาก แพ้เพราะธุรกิจแพ้เพราะเงิน แพ้เพราะการสารงานนอกสนามเราพลาดเองครับ กฎกติการะเบียบกติกามันทำให้เราแพ้ สมัยหนึ่งเขาใช้แท็บเล็ตในการเปลี่ยนตัวและแท็บเล็ตเราก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับเราไม่สามารถเปลี่ยนทัดดาวลงไปได้ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งทัดดาวกลับมาเล่นได้เราก็คิดว่าจะดีและอยู่ๆทัดดาวก็เป็นเนื้องอกที่หัวเข่าต้องไปผ่าตัด กลับมาเราก็คิดว่าทัดดาวจะดีผลปรากฏว่าทัดดาวก็ต้องเข้าผ่าตัดใหม่ แล้ววันนี้ทัดดาวกลับมา firm และแข็งแรงมากโอ้เราคิดว่าโอ้ยตอนนี้พุ่งและรุ่งแน่ แต่ผลปรากฏว่า อยู่ๆทัดดาวก็มาเจ็บแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อะ ก็ได้แต่ภาวนาว่า ไอ้ที่เหลืออีก2 สัปดาห์หรือว่าวันนี้ลงเล่นได้ก็คงจะดูแล้วอาจจะยากหน่อยครับเพราะว่า ไม่รู้ว่า MRI แล้วจะเป็นไงมั่งเพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยถ้าโดนหัวไหล่ ของตัวลิเบโรตัวเล็กชนที่ซี่โครงมันก็หนักมากครับ โอ้ยลูกค้าผมมา นั่งรองนอกก่อน
เนี่ยกัน มันก็ว่าจะมัดจะให้หรอเนาะ
อ๋อ
กินก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาไปรู้ว่า
ก็ ทำไงดีไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยไปตามยถากรรมครับ บาดเจ็บก็รักษาตัวไปก็เป็นโอกาสที่จะได้ทดลองเด็กเลยครับ อย่างน้อยก็ได้รู้แล้วว่าตัวทดแทนในตำแหน่งและแต่ตำแหน่ง เล่นกันได้หรือไม่ได้ แต่อีกคนหนึ่งที่ทดแทนตำแหน่งเพียวหรือกับบีมนี่เราก็เห็นอยู่ครั้งหนึ่งแวบๆนะครับคนที่มาลงแทนเพียวมีเบอร์14อันนั้นก็พอเล่นได้นะครับอันนั้นพอเล่นได้
ถ้ารถมันอย่างมาเต็มแค่คน นะ
อะไรครับ
รถจอดข้างทางเนี่ย3-4 คันเขาไปที่ไหนกัน
รถจอดเขา มาดูงานไง ขุดวางท่อประปา แล้วก็ลบลายก่อนเข้าบ้าน เขาก็เลยจอดนะ เหมือนถามแล้วไม่ต้องการคำตอบออกไปนู่นละ สรุปแล้วเราตอบใครเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับสะอาด โอ้เดี๋ยวผมจะทำสำลีให้ยาวกว่านี้เพื่อจะปั่นด้านในนะครับ เป็นขี้หูแฉะอย่างเดียวครับ ไอ้หนุ่มทุ่งพญาหมี <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้ปลายสำลีก็โดนโดยตรงแล้วนะครับ นุ่มๆซอฟ ซอฟๆหมุนๆปั่นๆไปธรรมดา เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แต่โอกาสที่จะชนะจีนวันนี้ก็มีอยู่นะครับ อยู่ที่ว่าไอ้ตัวแทนที่มา ให้เล่นแทนทัดดาวจะสู้ได้ขนาดไหนแล้วก็จะมีสมาธิขนาดไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเด็กพวกนี้มีสมาธิเขาสามารถรีดศักยภาพที่เขามีอยู่ได้นะครับ ตอนซ้อมเขาทำได้นะครับ แต่พอเล่นจริงพวกนี้เขาขาดสมาธิแล้วก็ จิตใจที่แข็งแกร่งนะครับมันยากตรงเนี้ย งั้น การที่ผู้เล่นไปเล่นต่างแดนเนี่ยประสบการณ์พวกนี้ครับมันจะสอนให้ทนแรงกดดันแล้วก็พัฒนาฝีมือได้ฉะนั้น การให้ผู้เล่นออกไปแข่งบ่อยๆแล้วก็ไปเล่นต่างประเทศนี่มันได้ผลนะครับ แต่ผู้เล่นนั้นจะไปได้จริงๆก็คือพูดง่ายๆก็ต้องเก่งนะครับ อย่างเรามีผู้เล่นเนี่ยไปเล่นในตุรกี2คนไปเล่นใน ลีกญี่ปุ่น ทัดดาวก็เล่นลีกญี่ปุ่นบีมเล่นลีกญี่ปุ่นหทัยาเบอร์12ก็เล่นลีกญี่ปุ่น แล้วปาวาลิเบโรอะไรก็เล่นในลีกญี่ปุ่นเอลิเบโรอีกคนเบอร์20ของเราเล่นในไทยนะครับ แล้วมีใครอีกอะ เราก็มีตัวตบทำคะแนนนี่ก็คือ แต่ละเซตแต่ละเกมเนี่ย ก็ตัวหลักเราก็จะเป็นเพียวเบอร์18แล้วก็ตามมาด้วย บุ๋มบินเบอร์19แล้วก็ตามมาด้วยเบอร์16พิมพิทยากกรำ แล้วก็จะเป็นทัดดาวนึกแจ้งเบอร์4เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวเบอร์12หัตยานั่นนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวแบบนี้ครับตัวทำคะแนนนอกนั้นก็เบอร์3เป็นตัวเซต ซึ่งเป็นชมพู่หัวหน้าทีม แล้วก็ปวานก็เป็นลิเบโรสลับกับเบอร์20ที่เป็นลิเบโรอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้นเราจริงๆเรามีแค่8ตัวหลักเนี่ยแหละครับ ที่จะเวียนกันลงมารุ่นเก่าเขามี7เซียนใช่ไหมครับอันนี้อาจจะเป็น8เซียนนะครับ <laughs> หัวไชโป ก็ ผมอยากจะพูดอะไรอีกอะ คือมีคนถามผมว่า เราทำไมถึงกระโดดสูงไม่เท่าเขา ผมอธิบายก่อนนะครับถ้านับเท้าที่ลอยจากพื้นน่ะเราโดดสูงกว่าคนอื่นนะครับแต่คนอื่นเขาบวกสรีระเข้าไปมันก็เลยดูแล้ว เขาวัดกันที่ความสูงที่ปลายนิ้วมือเขาไม่ได้วัดความสูงกันที่เท้าที่ลอยจากพื้นนะครับ ถ้าวัดกันตรงนั้นเนี่ยเราก็แข่งกับเขาได้ครับ แต่ทีเนี้ย ด้วยตัวเขาสูงใหญ่งั้นเราก็เลยต้องมีความแข็งแกร่งในกล้ามเนื้อเราก็เลยต้องโดดให้เร็วกว่าเขาเมื่อโดดได้เร็วกว่าเขาเราก็ขาก็จะลอยจากพื้นได้เร็วกว่าเขาแล้วก็สูงกว่าเขาครับ พละกำลังของคนที่โดดได้เร็วกว่าจะสูงกว่าครับถึงแม้เราจะสูง175เราก็โดดขึ้นไปสังเกตไหมครับว่าเวลาบุ๋มบิ๋มกระโดดหรือว่าเพียวกระโดดเนี่ยจะโดดได้สูงมากบุ๋มบิ๋มนี่สูงแค่176หรือไงไม่รู้ส่วนเพียวนี่สูง180แต่ทั้งสองคนเนี่ยขาลอยจากพื้นสูงมากนะครับ แต่ถ้าเทียบกับนักกีฬาของต่างชาติที่สูงกัน190แล้วก็2เมตรอะไรที่เป็นผู้หญิงแล้วก็กระโดดขึ้นไป ขาเลยจากพื้นแค่80เซนแล้วเขาบวกความสูงความแรงเข้าไปอีกเนี่ย มันก็ยาวกว่าเราไปตั้ง30 20-30 เซนนะครับไอ้ตรงนี้มันก็เลยยากอะครับถึงแม้เราจะเพิ่มด้วยการที่เอาพูดง่ายๆดีกว่า จุดบล็อกของพวกเขาที่ยืนแล้วไล่บล็อกเราหน้าเน็ตเนี่ยมันพอๆกับจุดตบของพวกเราครับเราตบกันอ่านที่2เมตร80หรือบางคนก็ได้ที่3เมตรเป็นบางครั้งเนี่ยนะจุดตบนะ พวกเขาก็มีจุดบล็อกอยู่ประมาณนะครับ2เมตร70 2เมตร80มันก็เลยค่อนข้างยากนะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีเล่น ด้วยบอลที่ speed เร็วขึ้นนะครับ บอลเซตเข้าไปหาตัวตบจะใช้บอล speed เร็วถ้าใช้บอลหัวเสาโค้งๆเป็นแบบบอลโครงสร้างหลักเหมือนที่ทีมยุโรปชอบใช้กันเนี่ย เราก็จะเสร็จพวกเขาครับพวกเขาไล่บล็อกตายกันพอดีครับ เราไปดูข้างนู้นกันดีกว่า โย่เรากลับมาเจอกันข้างนี้ครับ ข้างนู้นเราพูดเรื่องฟุตบอลเอ้ยไม่ใช่พูดเรื่องวอลเลย์บอลข้างนี้เราจะมาพูดเรื่องฟุตบอลกันนะครับ ก็คือเนี้ยครับถึง ตอนทุ่ม 45วอลเลย์เริ่มตีใช่ไหมครับ สาวไทยกับจีนในVNL เนี่ยครับพอเสร็จปุ๊บประมาณ4 ทุ่มจริงๆผมไม่รู้จะเสร็จไหมนะถ้าเราตีกัน5เซตกับจีนได้เราก็ต้องใช้2ชั่วโมงกว่า แต่ถ้าเราสู้ไม่ได้เราอาจจะใช้ไม่ถึง2ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆก็จบ แต่ตอน4 ทุ่มเนี่ย U23 ของไทยเนี่ยครับก็จะลงเตะกับมาเลเซียซึ่งนัดแรกอ่ะเราไล่ตีเสมอเวียดนามมา2-2แบบรวมตัวกัน <laughs> เที่ยวนี้รวมตัวกันทั้ง5วัน แล้วก็แข่ง ตอนนี้ก็มาดูว่า นักเตะที่เรามีอยู่ในทีมเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับนักเตะเราเมื่อเทียบกันตัวต่อตัวเนี่ย มีความสามารถสูงกว่านักเตะของเวียดนาม มีความสามารถสูงกว่านักเตะของมาเลเซีย แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทำให้ผลงานเราไม่ดีเหมือนที่เราดูชื่อนักเตะนี่ก็หนึ่งเลยนะครับเกิดจากการรวมตัวกันน้อยอันนี้เป็นข้ออ้างได้ครับ สองก็คือตัวโค้ชเนี่ยครับ โค้ชเนี่ยเหมือนพ่อครัวครับมีวัตถุดิบชั้นดียังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าโค้ชเนี่ยหรือพ่อครัวไม่เก่ง ก็ปรุงอาหารออกมาก็ไม่ใช่อาหารเลิศรสอาหารพื้นๆบ้านๆธรรมดา ตัวโดยส่วนตัวผมเนี่ย บอกได้คำหนึ่งนะครับโค้ชโย่งเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นกุ๊กเนี่ยเขาเหมาะแค่เป็นคนหั่นผักเตรียมของเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้กุ๊กใหญ่ปรุงอะครับ เป็นคนเลือกผักไปซื้อผักแล้วก็หั่นผัก เลือกวัตถุดิบอย่างดีๆมา แต่เขาไม่ต้องปรุงเขาแค่เตรียมให้คนอื่นแล้วให้คนอื่นมาปรุงมาผัด อันนั้นแหละครับจะดี ความหมายของผมถ้าตรงตัวเลยก็คือ เขาสอนเด็กหรือพัฒนาเด็กให้เข้าใจระบบและรู้ระบบการเล่นแล้วก็สอนให้พัฒนาขีดความสามารถขึ้นเขาทำได้นะครับ แต่จะให้เขามาเป็นโค้ชและแก้เกมในสนามก็ทำไม่ได้ครับ เขาไม่ได้โง่นะครับแต่เขาฉลาดไม่พอที่จะอยู่ในเกมระดับนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่เขาสามารถมีวันนี้ได้ก็เพราะว่าอาจารย์เขาคนที่ออก Pro License ให้เขาเนี่ย ก็คือคนที่คุมสมาคมฟุตบอลอยู่ในปัจจุบันคือประธานฝ่ายเทคนิคอะไรเนี่ย ก็คือทั้งตัวชาญวิทย์ผลชีวินนะครับเขาเป็นอาจารย์กันอยู่ พอตอนอบรมพวกนี้ก็เป็นคนอบรมเพราะว่า ชาญวิทย์ผลชีวินนี่เขาเป็นผู้อบรมระดับเอเชียเลยนะครับเขารับเงินทั้งสมาคมไทยแล้วก็สมา ของ AFC ของ ฟุตบอลเอเชียด้วยนะครับไม่ธรรมดานะคนนี้นะเก่งนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ คือตอนเนี้ย ถามว่าอยู่ๆเขามาเป็นไอ้หัวหน้าทีมโค้ชไทยได้ไงก็เพราะว่าข้อแม้ในการเป็นโค้ชครั้งนี้ต้องจบ Pro License และเป็นก็คือ A License เนี่ยแหละครับ แล้ว อย่างที่ผมเคยเล่าไปไอ้คนอีกคนเขามาสมัครยังไงให้ตายเขาก็ไม่รับแต่เขาจะทำการเปรียบเทียบและให้โลกมันรู้ว่า มันคืออะไรเนี่ยก็คือ ลุงสมชายเนี่ย ในวงการเด็กฟุตบอลเด็กรู้กันเลยว่าคนนี้เก่งจริง แต่เขาเรียนแค่ซีรีส์ B I C license B license มันไม่ใช่ A license ที่ คนเขาต้องการ นั้นการกำหนดเรื่อง A license เนี่ยครับเป็นตัวแบ่งแยกเพราะว่ามันเหมือนล็อกสเปคกันพูดง่ายๆล็อกสเปค แล้วก็ไม่มีใครเขายื่น เข้าไปคัดเลือกเพราะอะไรไหมเพราะเขารู้อยู่แล้วเข้าไปคัดเลือกก็ไม่ได้รับการคัดเลือกเพราะอะไร เพราะไอ้คนเลือกมันตั้งใจจะเอาวรวุฒิศรีมะคะหรือไอ้โค้ชโย่งเนี่ยไปเป็นน่ะนึกออกไหม เขาโดยไม่ได้สนใจประโยชน์ส่วนรวมอ่ะเขาสนใจแต่ประโยชน์แล้วก็พวกพ้องตัวเองเท่านั้นอ่ะ คือถ้าเขายอมรับความจริงอยู่อย่างนะครับว่า ไอ้โค้ชโย่งเนี่ยมันฉลาดไม่ทันประเทศอื่นมันก็จบไงครับ แต่เขาไม่ได้ยอมรับอ่ะเมื่อกี้ผมก็ลืมให้ดูว่าขี้หูมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะไอ้ชิ้นไอ้ก่อนหน้าเนี่ยเห็นไหม โอ้โคตรใหญ่กันอ่ะ ฉะนั้น โค้ชโย่งเนี่ยมันเป็นแค่ได้แค่ผู้ฝึกซ้อมแล้วก็ออกแบบการฝึกซ้อมแล้วก็ออกแบบระบบมาได้ครับแต่พอมาแก้เกมในสนามจริงๆเขาฉลาดไม่พอครับ ต้องให้คนอื่นนะครับ เขาเป็นเหมือนแค่ หมูอะครับหมูดูรูปร่างเขาก็ได้ครับ เป็นหมูนี่โอ้ย ก็ พูดแล้วเสียดายครั้งนี้มากเลยนะครับ เสียดายมากๆก็คือแบบ หลายๆจังหวะมานั่งดูแล้วผมหงุดหงิดมากเลย บุกเลย บุกจากด้านขวาขึ้นไปถึงเส้นหลังละส่งย้อนกลับมาแล้วผ่านบอลไปด้านซ้ายแล้วก็ถึงขึ้นเส้นหลังแล้วก็ ส่งบอลย้อนกลับมาวนไปอย่างเงี้ยอีก3รอบจนหมดเวลา ไม่คิดจะทำประตูเลยชิบหาย <laughs> บอลไม่มีจินตนาการนะครับผมพูดได้แค่นั้น พูดแล้วของขึ้นเลยใช่ไหมใครที่ดูฟุตบอลอยู่ก็คงเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไปบางทีมันเหมือนกันแน่กันแหน่นะ แต่จริงๆผมตั้งใจเลยกันแน่กันแหน่ จะเอาใครมานั่งพูดก็ได้ผมก็บอกได้อยู่อย่างเดียวผมไม่ได้ว่าเขาโง่นะแต่เขาฉลาดไม่ทันโค้ชต่างประเทศ จริงๆแค่โค้ชในประเทศอะเวลาแก้เกมอะไรกันเขาก็ฉลาดไม่ทันถ้าเขาฉลาดทันนะครับก็คงมีคนจ้างเขาไปทำงานสโมสรแล้วครับ เพราะไม่มีคนจ้างไงครับเขาก็เลยต้องมาทำทีมชาติทำทีมเด็กทำทีมเยาวชนวนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับ เพราะเขาเคยไปทำทีมพวกนั้นแล้ว และทีมพวกนั้นถึงรู้ว่าเขาไม่เก่งไงครับ เขาฉลาดไม่พอแม้กับคนกับโค้ชในประเทศเขายังสู้ไม่ได้อะ แล้วเขาจะไปสู้คนอื่นได้ไงอะ โอเค โอเค เห็นไหมครับ เรามีขี้หู นิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกมา โอ้ เหมือนไม่เยอะนะครับ แต่โคตรเยอะ ไม่น่ามีปัญหาแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้สำลีค่อยๆชุบน้ำแล้วก็ดูดเอาความชื้นออกมานะครับ โดยรวมแล้วก็ขี้หูเยอะมาก ขี้หูแฉะแล้วก็เยอะมากเลยครับ ก็ดู โอ้ และอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมปวดหัวมากเลย ก็คือ ไอ้ฟุตบอลไทยเนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะมีการสปอนเซอร์ และสปอนเซอร์หลักของฟุตบอลทีมชาติไทยและทีมไทยเนี่ยนะ มันคือ AIS Play แล้ว AIS Play เขาทำอีท่าไหนไม่รู้ ประมูลรายการ ไอ้ U23 Asian Cup ไม่ได้ นึกภาพออกไหมครับ เขาประมูลไทยลีกได้นู่นได้นี่ได้ แต่เขาประมูลไอ้นี่ไม่ได้เว้ย และบริษัท TrueID ได้ประมูลไป ผมพยายามเข้ารหัส TrueID อ่ะ มัน เข้ารหัส สมัครเป็นสมาชิกเป็นหาเหวอะไรตามที่มันบอกอ่ะ มันก็ไม่ได้ดูแล้วก็ดูไม่ได้ ผมงงมากเลย คือพูดง่ายๆ สมมุติว่าคุณเนี่ย มันไอ้ TrueID มันพยายามทำแบบเหมือน AIS Play ก็คือ คุณอยู่ค่ายไหนคุณก็เข้ามาดูได้หมด เพียงแต่คุณแจ้งรหัสแล้วก็จะมีใส่เบอร์โทร แล้วเขาก็จะเอารหัสมาให้คุณ แล้วคุณก็ใส่รหัสเข้าไป แล้วคุณก็จะกลายเป็นสมาชิก แต่เชื่อไหมครับ ถึงทำแบบนั้นแล้วก็ดูไม่ได้ ขณะที่ AIS เนี่ย คุณอยู่ค่ายไหน คุณใส่รหัสหรือว่าอะไรนะ แจ้งเบอร์โทร แล้วก็เอารหัสที่เขาส่งมาให้ แล้วก็ส่งไปปุ๊บ คุณเข้าดูได้ปุ๊บก็จบเลย คุณก็เลือกดูไอ้ฟุตบอลที่จะถ่ายทอดสดได้ทันทีแล้วจบ แต่อันนี้ดูไม่ได้ แล้วด้วยความที่มันดูไม่ได้เนี่ยครับ อีตัวทีมชาติหรือเพจฟุตบอลสมาคมก็แปลกประหลาดมากเลย ไม่ยอมบอกเลยนะว่าดูที่ไหน เพราะมันไม่ใช่ AIS แล้วมันไปบอกว่าให้ดูอีกเว็บหนึ่งซึ่งเว็บอะไรผมอ่านไม่ออกแต่ก็ไม่ใช่ True ID งงไหมครับ แฟนบอลไปหากันเองช่วงนี้เว็บเถื่อนก็เลยได้รับการอนุเคราะห์และคนเข้าไปดูเป็นจำนวนมากเพราะมันเข้า True ID ไม่ได้ True ID นี่ไม่ได้เป็นมืออาชีพเหวหาอะไรสักอย่าง ใครใช้ True อยู่ก็อยากดูก็ดูไปนะครับสำหรับผมนี่ถือว่ากระจอกมากเลยทั้งที่เจ้าของรวยๆนะ ระบบมันไม่เสถียรดูอะไรก็ไม่รู้ เซิร์ฟเวอร์ก็เล็กนิดเดียวตะกุกตะกักตะกุกตะกัก ที่แสบที่สุดก็คือหาถ่ายทอดฟุตบอลไม่ได้เนี่ยทั้งที่ตัวเองก็บอกไปแล้วว่าให้ดูจากผ่าน True ID แล้วจะได้ดู จะโหลดแอปโหลดมือถืออะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ตอแหลกันอะ เหมือนแค่ต้องการเอา account เราไปใช้เพื่อเพิ่มไอ้เงินสำหรับสปอนเซอร์ที่จะวิ่งเข้ามา แล้วจะยกเลิกไม่เข้า account มันแต่นี้เสือกทำไม่ได้อีกโอ้โหแบบ ผมเจ็บปวดกับมันมากเลย True ID เนี่ย ทุกวันนี้ในบ้านผม ใช้อะไรวะ ใช่ผมใช้สัญญาณเน็ต True นะแต่แม่งดู True ไม่ได้อ่ะงงไหม เมื่อก่อนผมใช้ AIS ที่ใช้ AIS เพราะว่ามันแรงแต่ตอนหลัง AIS มันไม่แรง และ True มันแรงผมก็เลยย้ายกลับมาเอามาที่ True ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมว่าใช้ dtac ไม่แรงก็มาใช้ AIS AIS แรงปุ๊บแล้ว True ไม่แรงก็เลยไม่ใช้พอตอนเนี้ยมา True แรงกว่าเพื่อนผมก็เลยใช้ไง เดี๋ยวก่อนนะสำลีหมด โม้ไปโม้มาสำลีหมดไม่รู้ตัวเลยอ่ะ โอ้แบบพูดถึงอีเรื่องฟุตบอลแล้วก็พูดถึงอีถ่ายทอดสดแล้วลมเสียลมขึ้นเลยลงกับลูกค้าดีไหมเนี่ย <laughs> พูดเล่นใครจะไปลงกับลูกค้า ก็จะขอปั่นเล่นอีก 2-3 ข้อรอบนะครับ อุ้ยนี่ขาวๆเห็นไหมออกละออกละ ปั่นอีกสัก 2-3 รอบแล้วผมจะให้ดูขี้หูรวมๆนะครับเพราะลูกค้าอีกคนก็นั่งรออยู่ข้างนอกนะครับ จริงๆอะครึ่งวันตอนเช้าเนี่ยผมแบบพูดง่ายๆนะนั่งหลับ อะ ตอนเช้าเลยผมมาไปนั่งสอยเงาะชาวบ้านเขากินอะ เดี๋ยวนี้ยากจนขนาดเงาะสอยเงาะเพื่อนบ้านแล้วนะ อยู่หน้าบ้านผมเองเลย เดี๋ยววันหลังว่างผมจะถ่ายไอ้ต้นเงาะให้ดูดีไหม จริงๆจะไปถ่ายต้นเงาะมาเดี๋ยวก็ถ่ายวันนี้เดี๋ยวให้ดูไอ้ขี้หูโดยรวมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเงาะกัน เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูขี้หูโดยรวมนะแล้วเดี๋ยวพาไปดูต้นเงาะ อันนี้ขี้หูโดยรวมเห็นไหม เห็นแล้วใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเงาะ ตั้งอยู่ตรงเนี้ยมันเห็นมุมนี้ก็เห็นละแซบ ปุ๊บเสร็จแล้วผมเอามา เห็นไหมเห็นต้นเงาะไหม นั่นแหละเอ้าอีนี่มันบังอ่ะเนี่ยต้นเงาะเห็นลูกเงาะไหม โอ้ยมือสั่นเลยเว้ย เนี่ยต้นเงาะหน้าบ้านผมอ่ะ แล้วผมเอาต้นเนี้ยแต่ปีเนี้ยมันลูกมันไม่ดกเพราะว่าฝนมาเร็วอ่ะมันก็เลยชาร์จดอกที่จะติดเงาะออกไปน่าเสียดายอ่ะ แต่วันนี้ก็เก็บได้3ถังนะครับ